สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 25 เมษายน 2566 นะครับท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องครับ สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อครับผม ครับ จะพามารับชมครับท่านผู้ชมครับ หวยล็อกบัวใหญ่นะครับพี่น้อง เลขล็อกบัวใหญ่ครับ งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2566 นะครับ วันนี้ก็อากาศร้อนแต่เช้านะพี่น้องเนาะ ครับ เป็นกำลังใจให้ FC สุขุสุคนที่ทำการทำงานด้วยพี่น้องเด้อนะครับผม ตอนนี้นะครับ คุณปุ้ยบัวใหญ่ก็อยู่ในสายแล้วครับผม ครับ งวดนี้มาชมนำกันนะครับ ว่าชุดหวยล็อกบัวใหญ่นะครับ <coughs> เพิ่นได้มาจะเป็นชุดใดครับ เก้าคู่ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อครับ เก้าคู่ตรงๆ กับไม่ต้องกลับพี่น้อง ชุดล็อกนะครับเนาะ กลับมาเบิ่งนำกันครับว่างวดนี้จะเดินบ่เนาะครับผม งวดที่ผ่านมานี่ เข้ามาสองงวดนะครับพี่น้องครับ กะงวดหลุดก็มีเด้อท่านผู้ชมครับ งวดที่ผ่านมาหลุดอยู่ครับผม หลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องเนาะครับผม ครับ เอาจังมาชมนำกันว่างวดนี้งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2566 ครับ ชุดหวยล็อกเพิ่นได้ตัวใดมาครับ คุณปุ้ยอยู่ในสายนะครับพี่น้อง สวัสดีครับคุณปุ้ยครับ
สวัสดีครับผม
ครับ นะครับ ตอนเช้าทานกาแฟเรียบร้อยบ่คุณปุ้ย
ครับ ครับ เรียบร้อยแล้วครับผม
ทานกาแฟเรียบร้อยนะครับเนาะ ครับ เป็นยังไงบรรยากาศทั้งบัวใหญ่ ฮ้อนคือกันบ่หรือจังใดคุณปุ้ย
ฮ้อนครับผมครับ
อากาศร้อนเหมือนกันเนาะครับท่านผู้ชม ครับผม ช่วงนี้ก็มีร้อนแน่ คืนก่อนกับฝนตกอยู่พี่น้องก็เย็นอยู่เนาะท่านผู้ชม ครับ ชุดล็อกบัวใหญ่เป็นยังไงครับ งวดนี้คุณปุ้ย
ครับผม วันนี้
ครับ
ทำมาเรียบร้อยครับผม
ครับผม
ครับผม
ได้มาแล้ว
ครับผม
ครับ ล็อกบัวใหญ่นะท่านผู้ชมครับ ครับคุณปุ้ย
ครับผม
งวดนี้ได้มาแล้วเป็นยังไงครับ ชุดล็อก ชุดหวยล็อกนี่ครับผม
คัดกรองให้อย่างดีครับผมงวดนี้ครับ
คัดกรองให้อย่างดีเนาะครับ งวดที่ผ่านมานี่หลุดอยู่ได้คุณปุ้ย
ครับผมครับ
ครับ หลุดอยู่ได้พี่น้อง คุณปุ้ยว่ากะหลุดอยู่เนาะครับท่านผู้ชม ครับ เอาครับ เก้าคู่เหมือนเดิมบ่คุณปุ้ย
ครับผม เก้าคู่เหมือนเดิมครับ
เก้าชุดเหมือนเดิม ตรงๆ มันบ่ครับ
ครับผม
จังไดครับ ล็อกงวดนี้เพิ่นเด่นตัวใดมา วิ่งตัวใด
งวดนี้เด่น 0 รอง 3 ครับผม
ครับ เด่น 0 นะครับเนาะ เด่น 0 รอง 3 ครับคุณปุ๋ย
ครับผม ครับ คู่จะมี 05 ครับผม
ครับ 05 ป่ะครับ
ครับผม
05
03 ครับผม
05 03
02 ครับผม
02 ครับ
ครับผม 37 ครับผม
37 ครับ คุณปุ๋ยเสียงดังนิดนึงนะคุณปุ๋ยเด้อ เอฟซีหาบ่ได้ยินครับ
ครับผม 36 ครับผม
36 ครับ
31 ครับผม
31 ครับ
40 ครับผม
40 ครับ
49 ครับผม
49
90 ครับผม
90 ครับผม <coughs> เป็นชุดบนล่างเนาะคุณปุ๋ยเนาะ
ครับผม
ครับ ตรงๆ เด่นนี่ 0 กับ 3 นะครับเนาะ วิ่ง 0 กับ 3
ครับผม
ครับ คู่เน้นครับคุณปุ๋ย คู่ที่เน้นในชุดนี่
05 03 02 ครับผม
05 03 02 เด้อพี่น้องเด้อ เน้นนะครับเนาะ ครับ ชุดเน้นจะมี 3 คู่ 05 03 02 ครับ ชุดรองก็จะเป็นติด 3 เหมือนกันบ่คุณปุ๋ย
ครับผม ครับ
37 36 31 ครับ ชุดกันกับ 40 เด้อพี่น้องเนาะ แต่ว่ามี 49 ติดเข้ามาคู่หนึ่งเด้คุณปุ๋ย
ครับผม ครับ
บ่ติดตัวเด่น
ครับผม ติดแต้มรองครับผม พวกมื้อนี้ครับผม
ติดแต้มรอง ครับ
ครับผม
ก็เลยจับมาอยู่ในชุดล็อก
ครับผม
40 49 90 ครับ 40 90 นี่ยังว่าติดตัวเด่น 0 นะครับท่านผู้ชม กับ 05 03 02 กับติดตัวเด่น 0 นี่คือเป็นชุดเน้นเล่นบ่คุณปุ๋ย
ครับผม ครับ
05 03 02 ตรงๆ เด้อครับท่านผู้ชม ครับ ชุดล็อกเป็นชุดบนล่างมี 9 คู่ตรงๆ ครับ หวยล็อกบัวใหญ่ เป็นชุดล็อกบัวใหญ่พี่น้องนะครับผม ก็เข้ามาต่องวด แต่ว่าก็มาหลุดอยู่งวดสองงวดเนาะคุณปุ๋ยเนาะ
ครับผม
ครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาหลุดอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ครับ หลุด หลุดก็คือหลุดเนาะครับท่านผู้ชม <laughs> งวดนี้ 9 คู่เหมือนเดิม
ครับผม
0 นี่ผมกับมักน้ำอยู่ครับคุณปุ๋ยครับผมนะครับ ตามวิเคราะห์ให้ FC เพิ่นฟังนำเนาะคุณปุ๋ย
ครับผม
แต่ว่า 3 นี่ มาหลายสำนักพี่น้อง กับ 3 ตรงมาหลายสำนักเนาะครับท่านผู้ชม จังไหนครับคุณปุ๋ยวิเคราะห์ 0 นี่จังไหน 0 งวดนี้คิดว่าจังไหน 0 งวดเนี่ย
ศูนย์งวดนี้นี่ ถ้าเบิ่งไปตามสูตรผมคิดว่าน่าจะมาครับผมกับ 0 นี่ครับผม ว่าเฮ็ดมันเด่นครับผมครับ 0
ครับ 0 นี่เด่นเลย ติดเด่นเลย
ครับผม
ครับ คิดว่าน่าจะมา
ครับผม
ครับ คุณปุ๋ยเพิ่นมั่นใจได้พี่น้อง 0 นี่ครับ 3 นี่ถือว่านี่ให้เป็นรองมันบ่ 3 นี่
แม่นครับผม เป็นตัวรองครับผม
ถ้าวิ่งนี่วิ่ง 0 กับ 3 ไปเลยบ่คุณปุ๋ย
แม่นครับผมครับ
ท่านผู้ชมครับ ถ้าวิ่งนะครับเนาะ วิ่ง 0 กับ 3 พี่น้องครับ 05 03 02 ครับผม เมื่อวานนี้บ่าวเฒ่าก็ไปได้ลอตเตอรี่ 05 นะครับ ไปหา 905 เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ถ้าท่านใดหลักร้อยของคุณปุ๋ยงวดนี้ได้ตัวใดก็ครับ หลักร้อย
235 ครับผม
ได้ 235 ครับ
ครับผม
ที่ลงให้บ่าวเฒ่ามี 2 กับ 3 บ่ครับ หรือยังไง
มี 35 รอง 35 3 รอง 5 ครับผม
อ๋อ หลักร้อย เด่น 3 รอง 5 นะพี่น้องเนาะครับ หลักร้อยคุณปุ๋ยงวดนี้ เด่น 3 รอง 5 ครับ แต่ว่าหลักร้อยงวดนี้ผมมัก 9 กับ 7 คุณปุ๋ย
ครับผม
หลักร้อยผมมัก 9 กับ 7 ผมได้จับใส่เลย 905 705 ก็มักเด้อพี่น้องเด้อ ครับ นะครับ 03 ก็แล้วแต่คนมัก 03 นี่ 903 703 ครับท่านผู้ชม ชุดรอง อันนี้วิเคราะห์ให้ FC เพิ่นฟังนำเด้อครับท่านผู้ชมครับ 37 36 31 31 นี่เป็นเลขที่มายากเด้อคุณปุ๋ย 31 เนี่ย
ครับผมครับ
จังได
ครับผม มันติดแต้มมาครับผม แต้ม 4
ติดแต้มเด่น
ครับผม
ได้แต้มเด่นเพิ่นว่า 31 ได้แต้มเด่นก็เลยเอาเข้ามาอยู่ในชุดล็อกครับท่านผู้ชม 37 36 31 เป็นชุดรองเด้อพี่น้องเด้อ ชุดกันก็คือ 40 49 90 นะครับ แต่ติด 0 อยู่ 40 90 ครับท่านผู้ชม ครับ เป็นจังไดครับ ไปทำบุญมีเซียนทั้งบุญเพิ่นเด่นทั้งใดมาแน่บ่ครับ เซียนทั้งบัวใหญ่คุณปุ้ย
ก็บ่มีนะครับ
<laughs> ส่วนมากมีแต่เซียนไก่บ่คุณปุ้ยทั้งบุญ
ครับผม
มีแต่คุณปุ้ยเป็นเซียนคำนวณแม่นบ่ครับ
ครับ
นึกว่ามีเซียนคำนวณใส่กัน ตัวเลขใส่กันนำแน่ทั้งคุณ <laughs> เพราะว่าเห็นคุณปุ้ยเป็นเซียนคำนวณก็นึกว่ามีเพื่อนมีคนรู้จักเป็นเซียนคำนวณนะครับเนาะ เพื่อเพิ่นคำนวณตัวเลขใส่กัน ตัวใดเด่นตัวใดมาครับ มีแต่เซียนไก่มาคุณปุ้ย
ครับผม มีเซียนไก่
เอาครับคุณปุ้ยย้ำให้ FC เพิ่นอีกรอบนะครับ
ครับผม เด่น 0 รอง 3 ครับผม จับคู่ก็มี 05 ครับผม 03 ครับผม 02 ครับผม 37 ครับผม 36 ครับผม 31 ครับผม 40 ครับผม 49 ครับผม 90 ครับผม
ครับ ชุดเด่นครับ
05 ครับผม 03 ครับผม 02 ครับผม
ครับ ชุดรองครับ
37 ครับผม 36 ครับผม 31 ครับผม
ชุดกันครับคุณปุ้ย
40 ครับผม 49 ครับผม 90 ครับผม
เอาครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ขอบคุณคุณปุ้ยนะครับ คุณปุ้ยเนาะ ครับ
ครับผมครับ
ครับ ขอบคุณครับคุณปุ้ยครับ
ครับผมครับ สวัสดี
ครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับผม ครับ ขอบคุณคุณปุ้ยนะครับเนาะ ครับ ถือว่าเป็นเซียนผู้หนึ่งนะครับเนาะ คนที่มีจิตใจกว้างขวางพี่น้อง ครับ เป็นชุดล็อกด้วยพี่น้องครับ หวยล็อกบัวใหญ่เนาะครับท่านผู้ชมครับ เพิ่นกะให้มาแล้วนะครับเนาะ ตัวเด่นตัววิ่งคือ 0 กับ 3 ครับ จับคู่เพิ่นก็บอกมาแล้วตัวเน้นนะพี่น้องเนาะ ครับ เอาครับ บ่าวเฒ่าก็ขออวยพรอวยชัยนะครับ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับ ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่อายุมั่นขวัญยืนเด้อพี่น้องนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ แอดมินบ่าวเฒ่า สวัสดีครับ